พี่น้องคะปั่นแล้วค่ะ <laughs> ซุปครั้งแรกที่ซุปข้ามคืนนะคะ นี่รสชาติในใส่พริกไทยปั่น หมุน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 พริกไทยใส่นะคะ เกลือเนาะ ผัดเนยหอม หอมหัวใหญ่ตั้งแต่แรกรสชาติกลมกล่อม ไม่ใส่หมูแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะนี่ค่อยอุ่นไฟร้อนๆ อม กลมกล่อม ของมะเขือเทศ กับแครอทนะคะงานนี้สองอย่าง แต่ยายจ๋าจะปั้นหมูใส่ค่อยๆใส่ เคี่ยว ซุปผักจ้าหน้าหนาว วันหน้าเดี๋ยวจะให้ซื้อฟักทองมาใส่ผสมเนาะ ซุปหอมหัวใหญ่หน้านี้ก็ดีหอมหัวใหญ่ใส่ต้นขึ้นช่ายนะคะ สำหรับอากาศหนาวๆยายจ๋าเหรอ ทำให้ฝรั่งนะตัวเองชิมได้เล็กๆน้อยๆ <laughs> ไอเรามันต้องของแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวไปอย่างนั้นนะคะทุกคน มาเดี๋ยวค่อยมาปั้นเริ่มน้ำเริ่มร้อนขึ้น ก็จะข้นกำลังดีเนาะ ก็จะปั้นหมูลงไปจ้า เริ่มร้อนแล้วนะค่อยๆเนาะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ นี่ เข้มข้นทีนี้แล้วก็ หมูที่ทำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า อุ๊บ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  <laughs> ทีนี้ก็มาดูกัน รอให้หมูสุก รสชาติได้แล้วนะคะ หมูเราก็ไม่ใส่เยอะเนาะ ก็พอได้ ให้หมูสุกแล้วเตรียมตักเสิร์ฟจ้า หมูก็สุกแล้วนะคะใส่พริกไทยถึงๆเดี๋ยวเวลาฝรั่งกินฝรั่งก็จะใส่พริกไทยเพิ่มอีกเนาะ รสชาติกลมกล่อม ไม่ให้เค็มนะคะ เผื่อเติมตอนกินได้ จ้านี่เลย ซุปผักเดี๋ยวถามฝรั่งก่อนพร้อมเสิร์ฟหรือยัง เนาะนี่ ชามก๋วยเตี๋ยวหนึ่งแล้วก็ขนมปังครึ่งท่อน ฝรั่งเขาก็อิ่มข้าวแล้วนะพูดถึงเป็นอาหารยามเช้าไม่ใช่อาหารหนักหรือว่ากลางวันนะคะ แบบง่ายๆคิดถึงปู่เลยทำแบบนี้ เพราะตอนปู่อยู่จะต้องทำบ่อยๆนะคะ ซุปผักรวมสารพัดอะ ได้หมด เนาะ บางทีก็จะปู่นี้จะชอบต้มผักรวมแล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรอะ กระดูกวัวหางวัวนะคะ พอเสร็จแล้วพอวัวเปื่อยๆแล้วเขาก็จะเอาวัวออกเนาะเอากระดูกออกเขาก็จะมาแทะกินผู้เฒ่า แล้วก็ปั่น ผักที่เหลือให้เปื่อยแบบนี้ นะคะ ตอนเขาแข็งแรงแล้วเขาทำเองตอนเขาไม่แข็งแรงยายจ๋าก็ทำให้แต่ว่าจะถ้าเป็นวัวเป็นอะไรยายจ๋าจะให้ปู่ชิมเองนะคะ ก็จะทำให้แบบนี้ อาหารคนแก่ แค่นี้กินกับขนมปัง 2-3 แผ่นเขาก็อิ่มเป็นข้าวแล้วนะฝรั่ง นะ